นั่งนานเริ่มเหนื่อย
นั่งนาน
นั่งนานเริ่มเหนื่อย
ข้างหน้าคืออะไร ไลฟ์แล้วนะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อ่ะโอเคนะทุกคนพร้อมไหมคะ ครับ โอเคงั้นรบกวนทางผู้บริหารแนะนำตัวกันก่อนนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็ชื่อใบปอนิชาโคตรวัฒน์กุลนะคะ เป็น President ที่ ซี อี โอ นะคะแล้วก็วันนี้ก็ตื่นเเต้นมากๆเลยที่ได้มาทำร่วมงานกับน้องนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยอยากจะ Happy Birthday น้องเบคกี้อีกรอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในปีหน้านะคะเหมือนกับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต B New Era ก็จริงๆตอนแรกแบบที่น้องเดินเข้ามาคุยกับทางเราอะค่ะ ก็คือได้เจอทั้งครอบครัวน้องทั้ง Becky Entertainment แล้วก็ทุกคนคือน่ารักกันมากๆค่ะ แล้วก็ได้รับถึง mindset น้องว่าน้องอะอยากทำคอนเสิร์ตนี้เพื่อแบบขอบคุณแฟนคลับทุกคน แล้วก็น้องเต็มที่มากๆเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกได้ว่าเป็น mindset ที่เป็น mindset เดียวกันกับ ซี เอ็ม โอ Group เลยว่าเราอยากจะให้ production ที่คุณภาพดีที่สุดนะคะ แสงสีเสียง visual ทุกอย่างแบบดีที่สุดที่เราจะสามารถทำได้สำหรับผู้ชมทุกคนนะคะ ก็ขอให้วันนี้ทุกคนดู B New Era ของน้องแล้วก็มีความสุขมากๆกับคอนเสิร์ตค่ะ
ค่ะ
แล้วฝั่งนู้นบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เป็น Business Development Director นะครับของบริษัท ซี เอ็ม โอ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักบริษัท ซี เอ็ม โอ นะครับ Milk แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ในฐานะของ Event Organizer นะครับ แล้วก็ Production นะครับ มายาวนานกว่า สามสิบเก้า ปีครับปีหน้าก็จะครบปีที่ สี่สิบ แล้วนะครับ ก็ ผมจะพอก็ตั้งใจนะครับว่าอยากจะให้ เป็นยุคใหม่ครับกับทาง Becky Entertainment เหมือนกันครับ ในปีที่ สี่สิบ นี้นะครับ แล้วก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของทั้ง Becky Entertainment นะครับ แล้วก็ทาง ซี เอ็ม โอ Group ด้วยเช่นกันครับ ก็มีความประทับใจในตัวน้องมากครับ น้องใส่ใจใน detail ทุก detail เลยนะครับ แล้วก็ใส่ใจแฟนคลับมากครับ แล้วก็ เป็นคนที่ professional มากนะครับครับ ก็ยินดีมากครับที่ได้ร่วมงานแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับที่มาร่วมงานนะครับ แล้วก็ขอขอบแล้วก็ขอให้ enjoy กับงานนะครับครับ ได้ครับนั้นก็ จะไม่รบกวนแล้วครับจะให้พี่ๆได้สัมภาษณ์น้องๆต่อ
เบกกี้ต่อเลยเหรอ
ได้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนหยุดก่อน
ครับผม
ไปไหนกัน
กับคอนเสิร์ตครั้งนี้อ่ะเบกกี้
อะไรครับ
ค่ะก็
ครับ
จริงๆ อย่างที่บอกทุกคนนะคะว่าปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้จัดไหม เพราะว่าทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดเลยค่ะ เรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ค่ะ แต่ก็โชคดีมาก ๆ ที่ได้จัดตอนคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็ ซี เอ็ม โอ น่ารักมากตั้งแต่วันแรกที่ได้มาคุยกันแบบว่า is it possible ไหมว่าคอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นในไม่ถึง สองเดือนนะคะตอนนั้นใช่ไหมไม่เดือน ประมาณนั้นว่าแบบโอเค
ครับ
capacity เท่าไหร่ดีจัดที่ไหนดี่
ใช
ทำอะไรบ้างดี
ครับ
คือทุกคนน่ารักมากแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆค่ะที่แบบว่าทำคอนเสิร์ตนี้กับเบคกี้รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมาก
ครับขอบคุณมากครับ
ๆ แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ enjoy เพราะว่าตลอดเวลาของการ planning คอนเสิร์ตนี้เบคกี้มีความสุขมาก ๆ ในทุกๆ step เลย
ครับ
โอ้ยดีใจมาก
อืม
เบกกี้
เลย
ดีใจมากเลยครับ
ทำไมตัดสินใจร่วมงานกับ ซี เอ็ม โอ อ่ะ
อะไรนะคะ
ทำไมตัดสินใจร่วมงานกับทาง ซี เอ็ม โอ
อ๋อเราเคยเห็นว่าแบบจัดคอนเสิร์ตมาเยอะแล้ว แล้วก็หลาย ๆ แบบอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย professional มาก แล้วก็ทำงานดีมาก
ครับ ขอบคุณมากครับครับ
แล้วก็ทุกคนในทีมก็เก่งมากและน่ารักมาก ๆ เมื่อวานก็ <laughs> run through จนแบบตีสามอ่ะทุกคนสู้มากแล้วก็เก่งมาก
ที่สาม
คือชื่นชมจริงๆค่ะ
ครับ
เก่งมากมาก ๆ ค่ะ
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีอะไรเป็นพิเศษบ้าง
อ่าคอนเสิร์ตนี้ก็จะชื่อว่า B New Era ค่ะ ก็จะในชื่อเลยค่ะ Becky New Era ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ Fresh Start มันจะมีความแบบ New things exciting ในปีหน้าที่จะเจอกับ Becky แล้วก็เป็นเส้นทางใหม่ให้แฟนคลับเหมือนกัน ปีหน้าก็จะเป็นการโฟกัสทั้ง acting fashion แล้วก็ music ให้มากขึ้น วันนี้ก็จะได้ taste กับ music เยอะหน่อย เพราะเป็นคอนเสิร์ต จริง ๆ ทุกครั้งที่ได้เจอกับแฟนคลับ แฟนคลับจะบอกว่า อยากมาหาเบกกี้หนึ่งครั้งในปีเนี้ยก็คือ birthday concert
ครับ
ก็อยากจัดให้แฟน ๆ ได้ enjoy ด้วยไปด้วยกันค่ะ
อันนี้เป็นงานแรกในฐานะ Becky Entertainment ป่ะ
ใช่นะคะ ใช่ๆๆ
ก็ใช่ใช่ครับ
เป็นงานแรกเลยค่ะ ก็ <laughs> เป็นงานใหญ่เลยแหละค่ะ
เออ
จริง ๆ มีความ
เปิดเปิดตัวยิ่งใหญ่เลยนะสำหรับ
ครับ
เปิดตัวยิ่ง
Becky Entertainment
ครับ
ใหญ่วันนั้นนั่งมองแล้วแบบ
อ่า
โอ้โฮ เราทำยิ่งใหญ่เหมือนกันนะสำหรับวันเกิดเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะ enjoy ค่ะ แบบ
ครับ
ใน setlist ของเพลงก็มีทั้งสนุก ทั้งเศร้า ทั้ง dance โอ้มันมันเหมือนครบรสทั้งหมดค่ะ
ใช่
ในส่วนของ production ล่ะฮะเราทุ่มไปขนาดไหนฮะซีโม
ค่ะ
อุ้ย production นี่คือบอกเลยว่าเราไม่อยากจะบอกทั้งหมดเนาะอยากให้ทุกคนไปตื่นเต้นกันในงานนะคะ
เอาอะ
แต่ก็คือมีหลาย production ที่เราอะเตรียมมาพร้อมสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ก็อยากให้ไปรับชมกันในคอนเสิร์ต
อืม กี่ part นะฮะกี่ part สำหรับงานวันนี้เนี่ย
มีสี่ part นะครับผมก็จะเป็นเริ่มต้นด้วยตัว
สี่ part
B ทั้งหมดเลยครับผมใช่ครับ
ใช
มีทั้งห่มด
เดี๋ยวรอชมในงานกันนะครับแต่มี
<laughs>
spoil เข้าไปในเอ่อ Becky Entertainment บางส่วนแล้วแฟนคลับน่าจะ
ใช่
เห็นกันไปบ้างแล้วครับผมครับผม
ทุกคนก็นั่งเดากันว่าแบบ อุ๊ยแปลว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
มันมีความหมายยังไง ก็วันนี้ก็น่าจะได้เห็นค่ะ
ครับ
แต่จะบอกเลยทุก phase คือแบบว่าน่าตื่นเต้นทุก phase เลยวันนี้อืม
จริงจริงจริงค่ะ
อ่ะอยากให้ฝากงานวันนี้
ค่ะ ก็ฝาก B New Era นะคะ แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตวันนี้ แล้วก็ฝาก ซี เอ็ม โอ ด้วยค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่น่าจะดีมากๆค่ะ แล้วก็ตั้งใจกันทุกคนทุกฝ่ายจริงๆ แม้ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ครับ ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ
อินเสิร์ตขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ระวังสายนะก่อนเข้าไปอันนี้ก็ได้แต่ว่าแค่ระวังสาย
เริ่มเหมือนกัน
ถ่าย
insert ถ่ายรูปกันทุกคน
ขอให้กล้องงานแป๊บนึงนะคะ
อ่ะเข้ามาได้เลยค่ะ
ตรงกลางเลยลูกเอาตรงนะ
ระวังระวังสายอย่างเดียวนะลูก
ขอกล้องงานก่อนนะลูกนะ
ได้เลย
One two three one two three ภาพเลยนะครับ one two three โอเคครับ
โอเคอยู่แล้วเชิญครับ
ครับ
สื่อเก็บ insert ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
ภาพนิ่งกล้องนี้ค่ะ
ต้องมาได้ไง
ขอต่อกล้องนี้นะคะ
หัวใจหัวใจ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ครับ
ฝั่งนี้ด้วยนะคะ
งั้นเดี๋ยว
กล้องนี้ครับ
กระชับเลยได้ไหม
ดีใจ
อืม
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเปิดที่วิกกี้เป็นก่อนนะค่อยดูเดี๋ยว
ค่ะเก้าอี้ตรงนี้นะคะที่นั่งนี่
ต้องต้องทำ
หัวใจยาวเลยหัวใจยาวเลย
ยาว
อันนี้นะคะ
พูดพอแล้ว ต้องอยู่
สองตรงนี้ด้วยค่ะหนึ่งสองสาม
ฟังนี้เข้าใจเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
โอเคนะอาจารย์โอ้ย
ครับ
ฝั่งนี้
โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ enjoy นะครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ